สวัสดีค่ะ กินง่ายอยู่ง่ายสไตล์แม่แวบวันนี้ก็จะมากินข้าว เหมือนเดิม การงานไม่มีทำก็เหมือนเดิม กินท้อเหนื่อย งานไม่มีเขาหยุดเขาปิดร้านแล้วค่ะ ไม่มีงานทำหรอกค่ะ มีแต่กินกับกินค่ะ สวัสดีแมวบอมโอนครบกรุบเนี่ยเนื้อไงในแม่แบบก็ซีบาย มันเมียนโอยน้องเยยเต้ เหนื่อยเหนื่อยจัดเหนื่อยนะ กามันบานเธอ โมเดอจ้ะ เอาบายหน่อแม่แบบเด้อมาเด้อเนี่ย เปิดอีโมง <laughs> เจอแต่ข้าวเหนียว ไม่เจอ ไม่เจอโมราเลย ไม่เจอวันทอง <laughs> เปิดอีโมงเจอข้าวเหนียว ก็มันเมียนโอยมากมายเด้อไม่มีอะไรกินมากมายหรอกค่ะ วันนี้ก็มี ปีกไก่ทอด แล้วก็ เหมือนเดิมค่ะ หน่อไม้กระเทียม ใบกระเทียมแล้วก็กระเทียมดองแล้วก็ น้ำพริก ผง ปลาร้าบีบมะนาวค่ะ ไม่มีอะไรมากมายหรอกค่ะ แค่นี้แหละก็กินแล้วค่ะ เมนูนี้กินเมื่อไหร่ก็ไม่รู้จักเบื่อค่ะ เขาปิดร้านแล้วไม่ได้ทำงานหรอกค่ะ ก็นอนกิน ทุกวันนี้ลำบากออกไปข้างในออกไปข้างนอกก็ลำบาก ยิ่งแต่ลำบาก ต้องมีใบเทสใบ เทสโคโรนาใบ โอ้มีทุกอย่างต้องมีทุกอย่างกว่าจะออกไปได้ ก็เลยไม่ได้ออกไปไหน ไม่ค่อยได้ออกไปไหนหรอกค่ะ นอนกินอยู่บ้านนี่แหละค่ะ จะทำสวนวันนี้แดดออกทำสวน จะตัดหญ้า จะตกแต่งสวนค่ะ โอ้ไม่ได้ทำงานนะ กินแต่ไก่ กินแต่หมู โอ้ยกระเดาแซ่บ ร้อน อืม แซ่บหลายค่ะ ไอ้กระเทียม ขอโทษพ่อแม่พี่น้องเลยเนื้อภาพไม่ชัดภาพมันมัวภาพมันยังไงก็คอมเมนต์มาบอกได้เลย แต่ว่าจะไปแก้ไขยังไงก็แก้ไขก็ได้แค่นี้เลยเพราะว่าทำคนเดียว ถ่ายคลิปคนเดียวทำอะไรคนเดียว กล้องก็กล้องเก่าๆๆโทรศัพท์เก่าๆซัมซุงสมัยแต่ไหนแต่ไหนแล้วก็คนเดียว โทรศัพท์อันเก่าๆก็ว่าแค่นี้แหละค่ะ ก็คนมันไม่สวยเนาะ ถ่ายให้ทำให้สวยขนาดไหนมันก็ไม่ได้มันได้แค่นี้แหละค่ะ <laughs> ก็ดูดูกันไป ติชมกันได้นะคะ แม่แบบก็กินง่ายอยู่ง่ายแบบนี้เลยค่ะ กินง่าย ง่ายเกินง่ายจนบางคนเขาบอกว่า ไม่กินข้าวร่วมวงหรอกค่ะเพราะว่า เรากิน มือและเราก็ไม่ไม่เหมือนคนอื่นเขาเราทำเหมือนผู้ดีไม่เป็นอะทำแบบ นู่นนี่ไม่เป็นอะ คือแบบ กำเนิดเกิดมายังไงแบบนั้นกินแบบนั้นเลยค่ะ ดำแต่ตัวนะจ๊ะใจไม่ดำนะคะ บางคนเขาบอกว่า รูปหน้าตาขี้เหร่แล้วยังขี้เหร่ทำยังขี้เหร่อีก ไม่เคค่ะไม่สนเพราะฉันเกิดมาแล้วฉันขี้เหร่อย่างนี้แหละ